สวัสดีครับทุกคนตอนนี้คุณอยู่ใน My Sky จี เอ ที Gaming นะครับ ก็อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ผมอาชีนะครับ ก็วันนี้จะเป็นแมตช์แรกที่ผมเล่นคนเดียวนะ ก็ เออก็ตื่นเต้นนะครับ เออวันนี้เพื่อนผมไม่ไม่มีสักคนเลยนะผมเล่นคนเดียวนะครับ ก็แต่ก่อนอื่นผมต้องขอโทษเลยนะครับ ที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาหลายอาทิตย์แล้วนะ เพราะว่าติดไอ้ปีใหม่ เราก็ต้องหยุดกันบ้างอะเนาะเออพักบ้างทำคลิป ก็ challenge วันนี้อะเราจะสุ่มวงล้อครับ แต่ว่าใครอยากรู้ก็ไปดูเลย แต่ก่อนไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ชาวสกายกันด้วยนะครับ ก็ เดี๋ยวเราไปดูตอนผมสุ่มวงล้อกันเลย ชิบหายหมดแล้ว ใช่ครับทุกคน ชิบหายแล้ว ห้ามใช้ยาเกมนะแล้วคือแบบโอ้ยมันจะมันจะเป็นยังไงอะคือแบบต้องรอดูจริงๆเลย มา ผมจะไปลงที่ไหนดี ทุกคนก็เห็นแล้วใช่ไหมเดี๋ยวผมสรุปให้เลยแล้วกันว่า ผมเนี่ยห้ามทำอะไรบ้าง ผมจะสรุปเลยนะหนึ่งเลยก็คือผมเนี่ยต้องเล่นโซโล่สองผมห้ามใช้ยาสาม skill ตัวละครที่สุ่มมาเนี่ย ผมก็จะขึ้นให้ตามนี้นะใช่ทุกคนสามตัวนั้นแหละ เออ ผมว่าผมลืมอ๋อใช่นิกิตาด้วยทุกคน แต่ผมขอไม่ขึ้นรูปนะ โอเค แล้วตอนนี้เราได้ฟาร์มาร์หนึ่งนะครับนะ อัพหนึ่งเออโอ้ ฟาร์มาอัพหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้เป็น เอ่อ ปืนนั่ง อัพหนึ่งเหมือนกัน แล้วก็เรามาลงวงฟ้านะ โอ้โหซับวงฟ้าเลย ได้มาห้าร้อยครับ มีเจอตัววางไอ้วอลกลับไป เหมือนเขาจะกดเป็นลิงนะ มีตัวโดดร่มด้วย เรากดลิงเหมือนกันแต่เราตกล่องฮะ ตายแล้ว ได้ไงวะ เออ ไปหยิบซองยาวมา คนศพไม่มีอะไรนะ พันยาไม่ได้ลืม เกือบละ เออ แล้วแก๊สมันนับไหมไอ้ที่สูบแก๊ส มันนับไหมทุกคน เออผม ไม่นับแล้วกัน แต่ถ้าเกิดเผลอก็ขอโทษด้วย มันยกเลิกไม่ได้ที่สูบแก๊สเนี่ย เอามีคนโดดลงมา กดลิงทำไมหนอ ใช้ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เข้าไปชาร์จเลย ยิงไม่โดนใต้วอลไปหนึ่งสเต็ป จะเก็บใบสั่นไหม ไม่เก็บแต่ครับ ได้สองนะครับ ได้สองคิวนะเราอะ เก่งจัดอะ เก่งจัดอะได้สองคิวแล้วอะ ก็มันถ่ายคนเดียวก็จะดูแบบเหงาๆนิดนึงแล้วก็ไม่ไม่นิดละเหงาเหงามากเลย อืม เอ่อ แบบนี้ก็หวานเจี๊ยบเลยดิ เอาเฮ้ย เอาว้าเฮ้ย อ๋อ คลิปโดนตัด ไม่มีอะไรหรอก ไม่ได้ว้าคลิปคลิปโดนตัด คลิปโดนตัด เออ เข้าใจหน่อย อืม เออ ว่าแต่เราจะเก็บยาไปทำไม เราก็ไม่ได้ใช้ยาอยู่แล้วใช่ปะ โอ้ รถ รถนี่เป็นตัวเลือกการเพิ่มเลือดได้นะ เออ มันก็แบบ อืม ก็ต้องขับให้ดีหน่อยแล้วกัน ทุกคนที่เรือดำน้ำไม่มีอะไรน่าดูแล้ว เราไปดูตรง จุดรวมพลดีกว่า ผมจะว้าร์ปไปแล้วกัน โอ้ ถึง โอ้โห แป๊บเดียวเอง อ๋อ วาร์ปนี่หว่า โอ้ วาร์ปมาอยู่บนมอไซค์แล้วกัน เออ ผมขับเข้ามาทำไมเนี่ย ขับชนเข้าไปเลย ขับดีอยู่แล้ว เหมือนจะมีคนสู้กันอยู่นะ รีแรงมันก็จะมีแบบ ไม่มีแต่คนที่แบบ อาจจะเราอาจจะสู้เหนือกว่านะ ถ้าเกิดว่าเจอแบบคน เออเรียกว่าไง คนที่เล่นไม่เก่งก็ ขอโทษด้วยแล้วกันที่มันอาจคลิปอาจจะดูไม่สนุกนะครับ ไม่เป็นไรแล้วกัน ดูดูไปเถอะ ยิงไปยิงไป ได้มาในอีกหนึ่งคิว
Triple kill.
ข้างบนนี้มันก็ไม่มีอะไรอ่ะมันแบบมันไม่มีอะไรภาคอะคุณ คุณต้องเข้าใจผมเลยมันมันไม่มีอะไรภาคอะ อืม ตัดไปแบบเอ่ม ไป เราไป เราไม่ตัดดีกว่าขี้เกียจละ อยู่อยู่บนนี้ไปยาวๆเลย เราลงไปเลยไหม ลงไปกันเลยไหม เออยังดีกว่าเดี๋ยวลงไปแบบเท่ๆ ตอนนี้ก็ยิงคนปกติไป มันไม่มีอะไรทำก็ได้ไปคิวแล้ว เอาเอาแอกอีกแล้ว กระโดดขึ้นมันไม่มีอะไรทำอ่ะตอนนี้ คือปกติมันจะมีคนแห่มา แต่มันไม่มีอ่ะ เอาเอาตก อ่ะ เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะถ่ายไลฟ์ครับเป็นนะใครอยากดูก็ติดตามได้ครับ ติดตามได้นะ ถ้าอยากดูอะ ไหมครับ วันบล็อก เล่นกันสามคนเนี่ย <laughs> วันบล็อกหรือสกายบล็อกก็ไม่รู้ แต่ นี่เพื่อนผมเลือก จะวันบล็อกหรือสกายบล็อกเดี๋ยวก็รอติดตามเลย ตอนนี้มันก็ยังไม่มีอะไรภาคอะ คนเหลือหกคนแล้วดูวงดิ ใหญ่นะ เดี๋ยวเราใกล้โดดกันแล้ว เอาโหนโวนโวนโวน ลงลงลงเฮ้ยลงเฮ้ยอยากลงแล้วแต่ตัวในห้องมันไม่ลงอะ คนภาคอยากลงอะ เราวงมากันแล้วกัน โอเคมันยังไม่มีอะไรภาคกันเนาะ อุ้ย เหมือนจะลงแล้ว ลงดีๆเดี๋ยวโลกไม่จำเลย ต้องลงพี่เลนเลย มา รอวงมา รอวงมาเลย ต้องลงแบบพี่เลนพี่ลีนอะ ลงดีๆไม่ได้ วงวงมาแล้ว มาแล้ว ฟืบ ภาพที่คิดแบบ Fast and Furious แต่ความจริงแบบ ดิ่งลงเป้ง ช็อตนี้ก็ขับรถยาวๆไม่มีเลยมันมันไม่มีอะไรให้พากอะ เดี๋ยวตอนลงรถเดี๋ยวไปเจอกันตอนลงรถเลยดีกว่า ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงที่หมายแล้วโอเคถึงที่หมายแล้ว ฟาร์มของกัน กระสุนหมดกระสุนเนี่ยหมดแล้ว เดี๋ยวมันไม่มีคน ตอนนี้คนก็เหลือสี่คนนะ ลดไปสองอะเออ เดี๋ยวนี้ แล้วเออ มันมีคนด้วยนะคือแบบ ผมไม่ค่อยยังยังไม่อยากปะทะเท่าไหร่นะ เดี๋ยว เดี๋ยวตายอีก เอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
วาระสุดท้ายของมึง <laughs> มาถึงแล้ว
แม่อยู่ดีผมไม่ไม่ซุ้มไม่เสียงเลย โดนยิงไปสิครับเป้ง ตาย และตอนนี้ก็เหลือสามคนสุดท้ายศัตรูของผมสองคน แล้วก็ผมอีกหนึ่งคน และมันเจาะไอ้วอลผมรัวๆเลย ไม่มีทางเลือก มันเหมือนว่ามันจะสู้กับอีกคนอยู่นะ แล้วก็ไม่ต้องไปยุ่งแล้วกัน เดี๋ยวขึ้นที่สูงดีสุด ขึ้นเลย ได้เงินมันด้วยแต่ไม่รู้จะไปซื้ออะไรมันไม่ตู้ละ ก็มีแหละแต่ว่า ซื้ออะไรอะ เออดูเหมือนว่ามัน มันไม่ยุ่งกับเราแล้วนะ โอเคเข้าใจแล้วทำไมมันไม่ยุ่งกับเรา คนมันมันมันตายไปแล้ว ใช่มันตายไปแล้ว แล้วก็มีศัตรูคนเดียวแล้ว แต่ในเกมผมคิดว่ามันยังไม่ตายอ่ะ ผมก็เลยจะ แอบหลังต้นกระบองเพชรสักหน่อย เออโหนไป งงเลยงงเลย ทำไมแม่งเหลือแต่กล่องอ่ะโดนยิงฟุบ เอาเอาเฮ้ย
แกไม่รอดแน่
ทุกคนเรามีโอกาสตายแบบโอ้โหแล้วใช่เรามีโอกาสตายที่แบบ สูงมาก เราจะพลิกชนะได้ไหมมาดูกัน แผนของเราคือค่อยๆย่องไปข้างหลังมันแล้วก็จัดการมันนะ บอกเลยแกไม่รอดแน่ เราจะเข้าหลังทุกคน เราจะไปเข้าหลังมันนะ โอเคการตกหินนั้นทำให้เราตายได้และ มาแล้ว
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
ทุกคน เราได้บูย่าแล้ว เย้ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับดูรับฟังจนจบนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ